มาเร็วๆเร็วๆวันนี้วันนี้เราจะเล่นทั้งหมดห้าร้อยคืนนะขั้นต่ำ
ไว้ ไปไป
เยอะสุดอาจจะไปถึง หนึ่งพัน มา อันดับแรกเดี๋ยวกูขอตัดไม้ก่อนเลย
ไม่คือ ไม่ไม่ไม่กี้มันยังพูดอยู่เลยมันจะซื้อคลาสปืนอะไรเนี่ย
เดี๋ยวขอสร้างกองไฟก่อนเลยอันดับแรกขอสร้างกองไฟก่อนเลยจากจากที่มีประสบการณ์เชี่ยวชาญ
ได้เพื่อน ได้
อืม
หลงป่ามาเยอะ
มาละกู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 เปิดกองไฟอันแรกให้แล้วเพื่อน
ไม่ได้หรอก เพื่อน
ไฟติดไฟติดเพื่อน หลังจากนี้ก็ฝากสารต่อด้วยนะกูขอหากระต่ายเลย
เอางี้เอางี้ใครใครใครมีประโยชน์ใครมีประโยชน์ตัดไม้ใครมี
เออเออ
ไม้
กูกูขอหากระต่ายก่อนเลยนะ
ผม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 
ขอหากระดูกกระกระต่ายก่อนเลย
ได้ได้เท้าก็ตายแล้วได้เท้าก็ตายแล้ว ได้เท้าก็ตายแล้ว
โอ้ได้เนื้อว่ะ
ผมไม่มีประโยชน์เพื่อน
สวย
ตอนนี้เราต้องหากระดูกกระต่ายก่อนนะทุกคน อันต่อไปนะครับได้กระดูกกระต่ายเสร็จปุ๊บเราต้องหานี่ต่อเลยหนังหมาป่า
กุ้งนางเพื่อน คือกุ้งนางมึงเติมไปหรอมึงเติมเท่าไหร่อ่ะ
ชักเอาไหม ชักชักชักเอาหนังหมาป่าไหมเพื่อนเดี๋ยวเราหาให้
เอาเอาเพื่อนเอาเพื่อน เอาเอาเอาแต่ตอนนี้กูยังหาหาเท้ากระต่ายไม่เจอตอนนี้
เออไม่เป็นไรเพื่อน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 ตัดไม้ไปเดี๋ยวเราหาให้เพื่อนตัดไม้ไปเดี๋ยวเราหาหาหาไอ้นี่ให้เพื่อน
ระดับยุ่นใหญ่กุ้งนางน่าจะเติมหลายพันอยู่อ่ะเพื่อน
ได้เพื่อน
เย็น
เออเออ
ไม่มันหามันไอ้ช้า
ช่วยเด็กไหมเย็นช่วยเด็กไหม
มันหากล่องแดงเพื่อนระวังนะมันหากล่องแดงไอ้เหี้ย
ไม่หาไม่หาไม่หาเราเราหาให้เพื่อนเราแบ่งกันเรานี่เราสามัคคีห้าร้อยคืนเพื่อน
กูไม่อยากจะเชื่อเลย
เชื่อได้เพื่อนเชื่อได้
เออกูไม่อยากจะเชื่อเหมือนกันเพื่อนกูไม่ค่อยอยากจะเชื่อเหมือนกัน
เออจากประสบการณ์ที่กูเคยได้กับมึงมามึงหิวของมากนะเจนรู้ตัวไหม
นี่ไงเพื่อนก็นี่นี่เท้ากระต่ายชักเรามาให้เราเพื่อนเอาไหม
เออ
โอเคเอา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 ไปเลยเพื่อน
นี่นี่เอานี่หันหลังนี่นี่เพื่อนเอาไป กลางคืนกำลังจะมาเพื่อนวันแรกจะมาแล้วนะเพื่อนขุดไม้ด้วยขุดไม้ด้วย
โอเคเพื่อน ไอเซียนมันมีศัตรูห้าไอเซียนมึงหิวขนาดนั้นเลยเหรอ
ไหนกูหากูหาเท้ากระต่ายให้พวกมึงอยู่เนี่ยเพื่อน
เออ กุ้งนางกุ้งนางบอก
ทำไมมองกูเป็นคนอย่างนั้นอีกแล้ววะ
ทำไว้ทำ ไม่ไอ้เหี้ยไอ้ไอ้ช้างเอาอีกแล้วเว้ยช้างเอาอีกแล้วเว้ยดูดิ
นี่นี่นี่เท้า นี่นี่นี่เท้ากระต่ายก๊อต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 อยู่ไหนก๊อตเราเอาเท้ากระต่ายมาให้เราเพื่อน
ครับ ได้เพื่อน
คือคือคือ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ก๊อตอยู่ไหนก๊อตอยู่ไหนก๊อตอยู่ไหนมาเอาดิก๊อตอยู่ไหนเราเอาเท้ากระต่ายมาให้
ได้ครับน้องนิกไป
ไม่เป็นไร
เราเพื่อน
ดีแล้ว
เพื่อนเรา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 ไม่เอาก็ได้เพื่อนถ้าเพื่อนจะหิวขนาดนั้นอ่ะเราไม่เอาก็ได้
เราไม่ได้หิวเราไม่ได้หิวกุ้งนางมียังอะเราให้กุ้งนางไว้ก็ได้เราเราเราไว้ที่ฐานนะเพื่อนใครที่ไม่มีเท้ากระต่ายอะ
เฮ้ยหนังหนังหนังมาป้าหนังมาป้า
ได้ได้เดี๋ยวเราหาให้เดี๋ยวเราหาให้เพื่อนเราไปหาให้
เดือนหนึ่งเดือนหนึ่ง
ใคร
ยังไม่
โอเคโอเค
เมนวะเพื่อนไม่
ลงเพื่อนยังไม่ลงเพื่อน
ไอไอนี่ไอนี่มีมีเวลได้วีไอพีวันหนึ่งนะเนี่ย
นี่ไงนี่ไง นี่ไง นี่ไงนี่ไงกูไฟกับมันก่อนกูไฟกับมันก่อน
มึงรอดูนะเกมนี้เราจะเราจะไม่เจอกล่องแดงแม้แต่ตาเดียวมึงรอดูนะไม่มี
โอ้แม่งไม่ drop ว่ะ เฮ้ยเพื่อนในในในห้องน้ำมีกล่องช้างในห้องน้ำมีกล่อง
เออเออมาเอาหอไอเฟลก่อนไฟฉายเต็มไหมเนี่ย
ได้แล้วมันเช้าแล้วเพื่อนมันเช้าแล้วมันเช้าแล้ว
โอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาขึ้นไปเอาเดี๋ยวเขาขึ้นไปเอา
ไหนกล้องไหนกล้องไหนกล้องเฮ้ยมึงต้องกลับบ้าน
นี่นี่ในห้องน้ำในห้องน้ำเพื่อนอุ้ยได้หอกได้หอก
เฮ้ยมึงต้องกลับบ้านไปแลกของด้วยเพื่อนกลับบ้านไปแลกของก่อน
ได้หอก ได้ได้เอาเอาเอาเท้ากระต่ายไปแลกก่อนเอาเท้ากระต่ายไปแลกก่อน
กุ้งนางแอบแอบ ไอไอสตรงสตูอะไรอย่างเงี้ยอิงแอบแอบไว้บ้างเด้อเดี๋ยวมันจะไม่เหลือ
เดี๋ยวมันหมดแล้วน้องใครมีข้าวมีปลาเก็บไว้ก่อนนะน้อง
เดี๋ยวเอาไฟฉายก่อนเอาไฟฉายก่อนเอาไฟฉายก่อนก๊อตมียังก๊อตมีหนังหมาป่ายังก๊อตก๊อตมีหนังหมาป่ายังเพื่อน
ไอเส้นหนังมาป้ากูว่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราไม่เอาเราเดี๋ยวเรากินองุ่นอย่างเดียวพอเรากินองุ่นอย่างเดียวพอเราไม่เอาหรอก
เออเออโอเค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  ได้ได้เพื่อนได้เพื่อน เฮ้ยช้างกูจะตายช้างกูจะตายกูหาหนังหมาป่าให้มึงจนกูจะตายอ่ะ
เออเออเออสู้ๆเพื่อนสู้ๆเพื่อนสู้ๆเพื่อน
ช่วยกูช่วยกูช่วยกูเนี่ยมันวิ่งตามกูช่วยกู
เออแต่ตายไปซะแต่ตายไปซะ
กุ้งนางมีอาหารกินไหมล่ะเราเราเอาเราเอาอาหารให้กุ้งนางได้นะ เรามีอยู่สองอันน่ะกุ้งนาง
เฮ้ยแม่งมันเป็นเชฟเฮ้ยมีจานข้าวเฮ้ย
ใครใครมัน
เฮ้ย
มีสเต็กด้วยเฮ้ย
ใครมันหิวหมาป่าวะใครมันหิวหมาป่าวะมันมันมันเอาหมาป่าเต็มเลยว่ะตรงเนี้ย
โอ้มีสตงสเต็กด้วยว่ะอันนี้อันนี้เชฟของจริงเนี่ย
คือมันไม่เก็บของเลยนะคือมันไม่เก็บของเลยนะกูเดินเจอของเต็ม
เชฟกุ้งนางเชฟกุ้งนาง
มีซุปด้วยเซียนมีซุปด้วยมันเคยกินเปล่า
ไม่เคยเพื่อนไม่เคยเพื่อนไม่เคยเพื่อนไหนเพื่อนกินให้ดูหน่อยเพื่อนกินให้ดูหน่อยกินให้ดูหน่อย
ถ้างั้นขออนุญาตกินก่อนเลย
อุ้ย ไหนกูขอกินสเต็กหน่อยนะตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยกินสเต็กสเต็กเลยอ่ะกุ้งนางทำมาให้อ่ะไหนวะ
เพื่อนเวลาพูดเหมือนน้ำลายจะหกอ่ะเหมือนเพื่อนหิวอ่ะ
เออมันหิวว่ะเออ
อันนี้ซุปอันนี้ซุปชัก
อืม
หิวของหรือเปล่า
อันนี้ซุปใช่ไหม ซุปซุปซุปเพื่อนกินไปรสชาติเป็นไงอ่ะเพื่อนแต่แต่เรายังไม่ได้กินนะแต่เรากินอันนี้ดีกว่าอันนี้สเต็กเพื่อน
ไหนอ่ะ อ่ะอุ้ยของแพงของแพงเพื่อน
อุ้ยเต็มหลอด
ให้เรา
เต็มหลอดเลยเพื่อนเต็มหลอดเลยเพื่อนใช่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 
เต็มหลอดเลยเหรอทีเดียวนะ
ฮะ ฮะ
เฮ้ยช่วยกูช่วยกู
เพื่อนโดนอะไรอ่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยหมีมันหายตัวได้อ่ะหมีมันว้าหายตัวได้กูตายเลยเอ้ยช่วยกูก่อนดิเพื่อนช่วยกูก่อนนะ
ธงธงยิงหมีธง ธงหมีสองตัวธงยิงหมีดิธง
เฮ้ยแล้วกูล่ะเฮ้ยแล้วกูอ่ะ
ไม่มีที่ชุบเพื่อนมันไม่มีที่ชุบ
เนี่ยหมาป่าไล่สามสี่ตัว
มีที่ชุบอยู่ตรงกูที่ชุบอยู่ตรงกูฟังฟังที่ชุบอยู่ตรงกู
หมาป่าไล่สามสี่ตัว
แป๊บนึงเพื่อนแป๊บนึงเพื่อน
น้องน้อง
หมาป่า
ตรงมึงมันมีหมีตรงมึงมันมีหมี
ไอ้นี่กูตายมาเอาทำไมกูปิว ทำไมกูปิวไปตรงเนี้ยนี่
เฮ้ยเฮ้ยกูโดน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 
เอ้า
เฮ้ยย่อยยับย่อยยับด้วยหมาป่าสามตัว
ถอยก่อนไหมถอยทับก่อนไหมถอยทับก่อนไหมกูว่ากูว่าไม่น่า work นะ
มันถอยอะไรกูอยู่ตรงนี้
กูว่าไม่น่า work นะถอยทับก่อนไหม
ไอ้เซียนมึงเก็บยามึงมาช่วยกูมึงเก็บยามึงมา
อุ้ยสี่ตัว
เออเออเออแป๊บนึงแป๊บนึงเพื่อนกูยิงอยู่กูยิงอยู่
ช่วยกู ลากมาลากมาลากมามึงลากไปมึงลากไปสวยสวยสวยไปเก็บยาไปเก็บยาไป
ลั่นอยู่เพื่อน
เก็บยา
headshot headshot มากูสับเป็นหอกละกูสับเป็นหอกละ
ไปเก็บยา
สับเป็นหอกแล้วเพื่อน
มึงสับไม่ไหวมึงสับไม่ไหวมึงเชื่อกูมาแรง
ใช่หรอใช่หรอ
แรงเพื่อน
มันมีตัวเดียว one on one เอ้ยเอ้ยเอ้ย
หลังมาไอ้เซียนหลังมาไอ้เซียนหลังมา
เพื่อนไม่ไหวเพื่อนไม่ไหวเพื่อน
ไอ้เซียน ไม่ไม่มึงไปเก็บยาก่อนมึงไปเก็บยายาอยู่ตรงนู้นยาอยู่ตรงนู้น
ได้เพื่อนได้เพื่อนเดี๋ยวช่วยมึงก่อนเดี๋ยวช่วยมึงก่อน
ไปไปไป
เฮ้ยอีกยี่สิบห้าวิมืดน้องอีกยี่สิบห้าวิมืด
ไปเก็บยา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 
อ้า เฮ้ยแป๊บนึงเพื่อน
หนีก่อนหนีก่อนหนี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 
กูหิวแล้วกูหิวแล้วมาเลือดกูเต็มกูขอกินก่อน
หนี เฮ้ยคืนนี้ถูกโจมตีคืนนี้ถูกโจมตีมึงรีบชุบกูด่วนเลย
ไอ้คนนี้ถูกโจมตี
ไม่มีที่ชุบที่ชุบอยู่ไหนล่ะเพื่อนที่ชุบอยู่ไหนล่ะ
มึงขึ้นไปข้างบนมึงขึ้นไปข้างบนมึงขึ้นไปข้างบนไอ้เสียไอ้เสียข้างบนไอ้เสียข้างบน
เฮ้ยโดนโดนกูโดน ไหนที่ชุบ
ข้างบนหมีมันขึ้นมาไม่ได้หมีมันขึ้นมาไม่ได้เพื่อน
ไม่แล้วไหนไหนที่ชุบล่ะเพื่อนไหนที่ชุบล่ะเพื่อน
เอาที่ชุบที่มึงที่ชุบที่มึง
ไม่มีไม่มีกูเก็บมาแต่ตัวมึง
มีมึงเก็บไปแล้วมึงเก็บไปแล้วไม่ใช่หรอที่ชุบอ่ะ
ไม่มีกูไม่ใช่อันนั้นมันยาอันนั้นมันยาฮิวตัวเอง
มันชุบได้มันชุบได้
มันชุบไม่ได้มันยาฮิวตัวเองเพื่อนมันเป็นมันเป็น
ชุบได้มันชุบได้
มันชุบได้เอ้า
ยาฮิวตัวเองเพื่อนเคยเล่นจริงไหมเนี่ยเพื่อน
ขอบคุณมากเพื่อน
นี่นี่ช้างมาดูมาดูมาดู map มาดู map
กูจะล่วงกูจะล่วง
หนึ่งพันสองร้อยสามสิบแปดเมตร
เฮ้ยอันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้หมีหมีโคอาล่ามัดห้าตัวนะเพื่อนไม่ไหวไม่ไหวมันต้อง
ไหว ไหว ไหวไม่ก็เราเราไปทีละนิดไง
เฮ้ยเพื่อนกูจะล่วงกูจะล่วงจริงกูจะล่วงจริงกูจะล่วงจริง
ไอ้ธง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 มาไอ้ธงมาให้ธงมาช่วย
ธงธงไปด้วยธงไปธงธงมาธงมาธงอยู่ไหนน้อง
ไม่ บุกดันเจียนเพชรอยู่บุกดันเจียนเพชรอยู่
โอ้เราเราหิวอะไรขนาดนั้นเราหิวของอะไรขนาดนั้นเราช่วยเด็กก่อนสิน้องวันนี้ต้องอยู่ห้า
ของไป เออ
เร็วจะเสร็จแล้ว
ร้อยคืนนะ
เราไปช่วยเด็กก่อนเอาลงมาจะลงไม่
จะเสร็จแล้วรีบเอา
น้อง
เออเออธง
ลงจะลงไม่ลง
น้องกูจะได้ของแดงแล้วน้องน้องกูจะได้ของแดงแล้วน้องกูจะได้ของแดงแล้ว
ธง เฮ้ยธงธงก้อนก้อนระวังเพื่อน เออ
เหมือนแล้วกูโดนมากูเกือบตุยเนี่ยมึงดูดิ
ไม่นี่นี่ไอหมาป่าตาแดงกูหาหนังหมาป่าอัลฟาให้ชักก่อนโอ้มันไม่ drop ว่ะเพื่อนมันไม่ drop เอ้า
จะได้กล่องแดงแล้วได้กล่องแดงแล้ว
เราไปช่วยเด็กกันเองก็ได้เพื่อนกูว่าเราอาจจะไหวก็ได้
เออเออเออไปชัก แค่อยู่เพื่อน
ตอนนี้ไม้ไม่ต้อง
ศัตรูลุมล้อมเพื่อนศัตรูลุมล้อม
หลับหลับเพื่อนไหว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 เราสองทานเสืออยู่แล้ว
เฮ้ยแล้วเด็กแล้วเด็กมันอยู่ตรงไหนอะกูหาไม่เจอว่ะ
อ้าวเพื่อนแล้วมึงจำทางมายังไงเหรอเพื่อน
ถ้าถ้าเดินอย่างนี้กูว่าอาจจะหลงป่า
ชักชักกูโดนชักกูโดนชักกูตายชักกูตายยิงให้หน่อยยิงให้หน่อยผู้ชายตัวนี้มี snipe ชักตัวนี้มี
ไหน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 
snipe มึงได้ snipe ยัง
ยัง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 
นี่นี่ snipe อยู่ด้านบนมาเอากระสุนไปด้วยเลยเอากระสุนไปด้วยเลยกูยังไม่เก็บกูยังไม่เก็บเอาไปเลยเอาไปเลย ชักไปเอาชักไปเอาดิชักไปเอาดิ
ลองหนึ่ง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 
เออยิงไปเลยไปเอา snipe ด้วยนะชัก
เฮ้ยมึงเอาสไนยิงดิเอาสไนยิงดิ
ไม่เอากระเปือกกระสุนเอาไว้ยิงหมีเอาไว้ยิงหมี
ไม่ไม่เดียวมันก็ตายเลยเสียโอ้โหห่วงเลยเพื่อน
ใช่หรอใช่หรอ เออหลับเพื่อนเออว่ะเม็ดเดียวจริงด้วยเพื่อน
เห็นไหมล่ะ
ชักชัก
กูว่ากลับบ้านก่อนวันนี้วันนี้ทำอะไรไม่ได้เพื่อนวันนี้ไม่ไหวจริงไม่วันนี้ไม่ไหว
เออเออเออกูว่าอีกหนึ่งนาทีกูว่าไกลไกลอยู่ด้วยเพื่อนกองไฟกูว่ากลับก่อนเดี๋ยวกูว่ามาพรุ่งนี้พร้อมธงดีกว่า
กลับก่อนกลับก่อนเอ้ยน้องไอเด็กไอเด็กไอเด็กเดี๋ยวพรุ่งนี้กูมาช่วยนะเด็ก
กลับก่อนกลับก่อนกลับก่อน เออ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  สวยไปไปเพื่อนไปช่วยเด็กเลย
เฮ้ยแล้วเด็กมันอยู่ตรงไหนอะทำไมกูหาเด็กไม่เจออะ
นะไอ้นี่ไม่รู้ว่ะเพื่อน กลับไปดูก่อนไหมล่ะกลับไปดูก่อนไหมล่ะ พี่ชื่ออะไรคะชื่อตามชื่อช่องครับชื่อ
สองรอบแล้วนะเพื่อน เฮ้ยกูเจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอแล้วตามมาตามมาเสร็จตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ชื่อเซียนครับชื่อเซียนครับชื่อเซียนตามชื่อช่องครับ
ไอ้เซียนด่วนเพื่อนเซียนด่วนเพื่อนเซียนด่วนเจอแล้ว
กูตามหลังมึงอยู่เพื่อนกูตามหลังมึงอยู่ กูกูต้องใช้ปืนใช่ป่ะกูต้องใช้ปืนใช่ป่ะ
ไหวนะไหวนะเรามีสามคนเรามีสามคน
กูต้องใช้ปืนใช่ป่ะ
ลาดลาดลาดเลยเซียนลาดเลยเซียนลาดลาดเลย
มาเพื่อนมาเพื่อนช่วยเด็กคนที่สี่ไม่มึงมึงก็มีปืน snipe ไม่ใช่หรอเพื่อนใช้ปืน snipe ดีมันแรงกว่า
ไม่กูมีกระสุนอันเดียวกูมีกระสุนอุ้ยหลังมาหลังมาหลังมา
ช้างหลังเข้าหลังเข้า ยิงยิงเพื่อนเดี๋ยวกูตัวนี้ให้หลับก่อนหลับหนึ่งแล้วหลับหนึ่งแล้วหลับหนึ่งแล้ว
สิบสิบเป็นร้อยไอ้เซียนมึงขึ้นมาข้างบนมึงขึ้นมาข้างบนมันขึ้นมาไม่ได้เพื่อนขึ้นมาข้างบนตรง
เจ็บพี่เจ็บเจ็บเจ็บ
เออเออเออแป๊บนึงกูกูไล่กูเล่นกับตัวนี้อยู่
นี้
เล่นกับตัวนี้อยู่
มีขามันสั้นเพื่อนลั่นลั่นอยู่
ลั่นอยู่ตัวนี้จะหลับแล้วตัวนี้จะหลับแล้ว
ไอพี่เดี๋ยว
หลับหนึ่งหลับหนึ่งกูโดนอีกตัวหนึ่งอุ้ยกูจะตาย
ไอตัวไอตัวนี้คนละตัวนะพี่
ไอ้เซียนมึงขึ้นมาตรงนี้
ตัวนี้คนละตัวนะพี่
แป๊บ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 อุ้ยกูโดนกูโดนกูโดนกูกูกูตายเพื่อน
กูกูโดนกูโดน
เฮ้ย
กูโดนกูนี่แหละโดนเฮ้ย
กูจะตายเพื่อน เฮ้ย
เซียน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 
เพื่อนกูว่ากูว่ากูว่าอาจจะต้องกลับก่อนกูว่าอาจจะต้องกลับก่อนนะ
ไอ้เซียนไอ้เซียน ไปน้อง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 พี่ก่อนพี่ก่อน
เมื่อกี้เมื่อกี้เราหาถ้ำไปเจอเราไปโดนดงหมีก่อนไง
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวแอดไปนะเพื่อนเราขอช่วยเด็กแป๊บ
ขอบคุณดอกกุหลาบด้วยนะครับ ห้าร้อยวันครับวันนี้อยู่ถึงห้าร้อยวัน กูแข่งแล้วตัวกูอะ
เนี่ยเซนเซน
เจออะไรหมีปะ
เฮ้ยกูลองเอาเอาเอาดาบไปสู้กันดิ
เออแรงมากดาบอะ
เฮ้ยแรงอยู่เพื่อนแรงอยู่เพื่อนแรง
สวยเพื่อน
แรงอยู่แรงอยู่แรงอยู่
ไอพี่ผมเจอหมีหมีพี่พี่เจอหมีเจอหมี
เฮ้ย เฮ้ยช้างกูจะตายช้าง
ไอ้เซนจะตายเซนจะตาย
ช้างเพื่อนช้างเพื่อน
เอ้า
ช้างเพื่อนเฮ้ยช้างที่กูไม่ใช่กู
ไปน้องมึงช่วยดิมึงช่วยดิ
ช้างเพื่อน ช้างเพื่อนที่กูหัววันที่ที่สิบแปดแล้วช้างช้างช้าง ช้างมันจะตายแล้วยิงก่อนยิงก่อน
ทำไมกูโดนช้าจังทำไมกูโดนช้าจังทำไม
ช้างยิงก่อน
ไม่ไม่กูยิงไม่ได้เพื่อนกูยิงไม่ได้เอ้ย
ช้างกูเพื่อนกูกูช่วยกู
ไปน้องน้องด้วยปฐมพยาบาลด้วยปฐมพยาบาลก่อนเลยด้วย
น้องช่วยพี่น้องช่วยพี่น้องหนังมงหนังหมีพี่ตรงมาเลยน้อง
น้องเก็บไปแลกก่อนน้องเก็บน้องเก็บไปแลกก่อนน้องเก็บไปแลกก่อน
ไม่มียาพี่
น้องอย่าน้องอย่าทำตัวอย่างนี้น้องอย่าทำตัวอย่าง
เชื่อพี่
น้อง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 
นี้ น้องทำตัวดีๆหน่อยน้องชุบพี่น้องชุบพี่เร็วๆ
ได้ได้เดี๋ยวกูไปเอาคืนมาให้เดี๋ยวกูไปเอาคืนมาให้โอเคไหมล่ะ
กลับก่อนกลับก่อนไอ้เหี้ยจะตาย
เฮ้ยชุบกู เอ้า
ชุบแล้วเพื่อนไปไปหานางหมีซะ
กูเพื่อนเออเดี๋ยวกูไปเอาคืนมาให้เว้ยเดี๋ยวกูเอาคืนมาให้
ไป ไปหานางหมีให้กู
เออเดี๋ยวกลับเดี๋ยวกลับหาของก่อนอุ้ยไอ้ชัก
เอ้ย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 ไม่ไอ้ช้างไม่ต้องกลับหานางหมีต่อเลยมึงอ่ะ
อะไรครับกูหาได้แล้วครับอันหนึ่ง
เออเออขาดอีกอันนึงนะ
ตัดไม้อยู่
เออโอเคลองมาธงพี่จะตายปะ กลับพี่ว่าพี่กลับบ้านไปเติมเลือดกันดีกว่าวะ ถ้ามีตัวไหนวิ่งมากัดกูกูตายแล้วเนี่ย ทองทองชีวิตสุดท้ายพี่หาไม่แล้วน้องน้องน้อง
ตัดไม้ให้เดี๋ยวกูตัดไม้ให้ เอา
เรียบร้อย
ร่วง ไปทำอะไรเซียนไปทำอะไร
เพราะหนังหมีอ่ะผมไม่มีหนังหมีปุ๊บไม่มีอะไรกันหนาวปุ๊บผมตายเลยอ่ะครับ แม่ง
อ้างหรือเปล่าวะไอ้ชักว่ามันอ้างปะ
กูเดินไม่ไปอ่ะ
อ้างเว้ย
กูตายปุ๊บหิมะหายปั๊บเลย
เราอ้างอ่ะ
อะไรวะ
เอาไอ้ธงหลุดไปแล้วไอ้ธงหลุดไปแล้ว
เอาเพื่อนเอา
เอ้า
ไอ้ธงไปแล้ว
จะถึงห้าร้อยวันไหมเนี่ยอย่างเงี้ย
มันนี่เราเหลือกันสี่คนแล้วเพื่อน
โอ้โห
มันไปอีกแล้ว
โอ้โห
ไอ้ไอ้ไอ้ธงรอบที่รอบที่ห้าละ
แล้วมันแล้วมันมีเลือดด้วยนะไม่เอาเลือดไว้ให้ใครด้วย
รอบที่ห้าละ
เน็ตมันหลุดหรือเปล่า
กูนางกูนางทำเครื่องขุดเจาะน้ำมันอะไรไหมน้อง
ไม้ยังขาดป่ะไม้ยังขาดป่ะไม้ยังขาดป่ะ
เมื่อกี้ เมื่อกี้แม่งทั้งทั้งกวางทั้งนกอะไรกูไอ้
ไม้ยังขาดไหมไม้ยังขาดไหมโหล
ขาดขาดขาด
ขาดเยอะเพื่อนขาดขาดขาดเยอะ
โอเคโอเคเดี๋ยวช่วยตัดไม้ก่อนนะ
เลื่อยเลื่อยกับขวานเลื่อย
ตัดไปเลยเดี๋ยวกูไปเก็บเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กับขวานอันไหนดีกว่ากันวะขวานแดง
เดี๋ยวถ้าไม้เดี๋ยวถ้าไม้ครบกูว่าจะไปหาเปิดกล่องให้หมดแล้วแม่งกล่องกูยังเปิดไม่หมดเลยขาดเป็นซิปอะ ช้างมึงไล่เก็บนะกูกูตัดให้มึงไล่เก็บนะ
เอ้ย เลื่อยเลื่อยกับขวานแดงอันไหนดีกว่ากันวะไอ้ก๊อต
ช้างมึงมามึงมาไล่เก็บนะ
โอเค
เลื่อยเลื่อยดีกว่าเพื่อนเลื่อยดีกว่าเดี๋ยวกูตัดให้ตรงเนี้ยมาเก็บเดี๋ยว เต็มอ่ะ
เลื่อยดีกว่าเหรอ
ใช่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  กูตัดไว้ให้ตรงนี้นะ เดินออกมาช้างมึงอยู่ไหน เดินมาฝั่งนี้ช้างตรงมา
ตัดไม้อยู่กูตัดไม้ให้เพื่อน
ด้านหลังด้านหลังช้างมึงขวานสีแดงใช่ไหมเนี่ยอยู่ตรงนี้มาเอา
โอเคโอเคโอเค
มึงเอาเลื่อยดิเลื่อยเลื่อยเร็วกว่าเลื่อยเลื่อยมันไม่ต้องตัดมันกดค้างอ่ะสิบห้าวิเองต้นใหญ่อ่ะ
โอเค
อะ เฮ้ย เฮ้ย
ผมเล่นด้วยรอบหน้าได้ไหมล่ะเพื่อน
เฮ้ย เฮ้ย เพื่อน
อะไรวะ มึงตายเหรอ บางอย่างนะเพื่อนมึงหายาไม่ได้ใช้กับมึงบ่อยนะเพื่อน
เพื่อนมันมันเหลืออันเดียวแล้วนะเพื่อนกูใช้ไปอันหนึ่งเพื่อน ใช้ไปอันหนึ่งแล้วเพื่อนกูจะตาย
เพื่อน รู้เรื่อง
เพื่อนใช้ไปอันหนึ่งแล้วเพื่อน เดี๋ยวมันเฮี้ยนจริงมันเฮี้ยนจริงคนดูบอกกวางดูดยา
ใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อน
มันเฮี้ยนจริงเพื่อนมันเฮี้ยนจริงเพื่อน
ของดีมาก
มันเฮี้ยนจริงเพื่อนมันเฮี้ยนจริง โอ้หนึ่งชั่วโมงขอบคุณมากน้อง มาแล้วเว้ย
มีแบบ ต้องใจเย็นก่อนนะเพื่อน
สองร้อยสิบเก้าวันแล้วเว้ย
ได้แล้วได้แล้ว
สวยสวยสวย
อ๋อไม่ใช่หรอ
ไปช้างไปช้างไปบุกช้างไปบุก
ไม่ใช่
ไปดิ
เฮ้ยผิดอันไอ้เหี้ยเครื่องงานกูสร้างผิดอัน
ไม่มึงกดแท่นนี้ก่อนนะเพื่อน
อันนี้คือเครื่องอะไรอ่ะ
ไม่ใช่อีกอันนึง
เฮ้ยโจรยังตายไม่หมดนี่โจรยังตายไม่หมดโจรยังตายไม่หมด
อันนี้คือเครื่องอะไรอ่ะ
เออ
เพื่อน
สร้างผิดอันว่ะ
ปล่อยปล่อยปล่อยเพื่อนปล่อย
ไม่ไฟมันจะหมดเร็วเพื่อนโจรมันยังตายไม่หมด
ไม่มีพายุฝนตกหรือพายุฝนฟ้าคะนองเป็นเวลาสามวันหลังการชาร์จ
เนี่ยกูว่าแล้วทำไม ร่วงเสียไปก่อนเลยกูตามไป
บอกกระดูกอยู่ข้างบน
โอ้โหไม่เข้าเลยแชทมันโคตรเบาอ่ะ
เดี๋ยวกูเคลียร์ด้านบนให้เพื่อนมึงเคลียร์ด้านล่างเลยช้าง
ได้เพื่อน
สวย
เสียเล่นด้วยใช่ครับ
อุ้ยสวย อุ้ยหนังหมาป่าจะครบแล้วทุกคน ขาดไม่กี่อย่างแล้วเนี่ยโอ้ไอไอเนี่ยเกาะแดงอะ
โคตรถึกอะกูบอกเลย เอ้า
เว้งเพื่อนสองตัวนี้มึงเอาตัวนั้นหมดเลย
ยิงกูเข้าเหรอ
ชาร์จอยู่เพื่อนชาร์จอยู่ชาร์จอยู่ผมมาแล้วดีครับ
กลัวว่ะ
ไหวเพื่อนเพื่อกล่องแดงเพื่อนท่องไว้เพื่อกล่องแดงเพื่อน เพื่อกล่องแดง มึงบอกว่ามึงอยากได้อะไรนะ มึงบอกมึงอยากได้อะไรนะลูกซองใช่ไหมท่องไว้เพื่อนท่องไว้ลูกซอง
สองเพื่อนลูกสองลูกสอง
ดูมาหนึ่งชั่วโมงแล้วครับโอเคครับ
งูบักกูยิงงูบักอยู่กูยิงงูบักอยู่
ฝากกดใจด้วยน้องฝากกดใจด้วยนะ
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับส่งของขวัญให้เราได้นะเพื่อน
ไปดูแป๊บนึงก็หมดอ่ะ
สวย
เออ
ไหวชักไหวชัก
มึงเอาไปคนละห้าหกอันนะมันก็หมดอ่ะ
เคลียร์นี้เสร็จปุ๊บเรารวยเพื่อนเราเคลียร์เราเคลียร์นี้เสร็จปุ๊บเรารวย
จีเพื่อน
เคลียร์ถ้ำนี้เสร็จปุ๊บเรารวยเพื่อนเชื่อกู
เอาไปใส่ไว้ในหม้ออ่ะ
ไอ้เสียไปดิไอ้เสีย
หมดหมดหมด
เดี๋ยวมันเกิดใหม่นะเพื่อนมันเกิดใหม่มันเกิดใหม่จะตายกูจะตายกูจะตายเสียขึ้นมาก่อน
เคลียร์เคลียร์นี้หมดปุ๊บเรารวยเพื่อนเคลียร์นี้หมดเรารวยเพื่อน
กลับมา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 
เพื่อนมึงไปเอาด้านบนเลยเอาตัวด้านบนเลยเดี๋ยวตัวด้านล่างกูเองตัวด้านล่างกูเอง
เจ็บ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 
เดี๋ยวตัวด้านล่างกูเอง
ไม่คือกูจะตายเหมือนกันกูจะตายเหมือนกัน
ไหวเพื่อนชิว เตอะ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 แม่งเสียงปืนแม่งยิงกันปืนสามชาติเลย
เฮ้ย บอกเด็กเพื่อนยิงดิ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 เพื่อน
ชาร์จอยู่เพื่อนชาร์จอยู่ชาร์จอยู่
ไหวไหวเข้าชาร์จเลยร่วง
สวยกินข้าวก่อนกินข้าวก่อนเอาข้าวไหมเพื่อนเอาข้าวไหมตายเพื่อน
อุ้ยโคตรถึกโคตรถึก ไหว มันเปิดอย่างไรแซน
เปิดแล้วเปิดแล้ว
ยังยังยังเพื่อนยังเพื่อน เจ็บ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 ถอยก้อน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  ถอยก้อนถอยก้อน ทำไมทำไมเลือดมันหิวช้าจังวะมันต้องกลับกองไฟเหรอ
ใช่ใช่ใช่
เอาไหมตัวนี้กูชาร์จได้ดาบมึงถือดาบพร้อมกูดิมึงถือดาบพร้อมกูดิ
ได้ได้ได้
น่ะจ้วงมันทีนึงน้องสองซ้ำ
หลับเพื่อน
เอาทำไมกูกดตีไม่ได้โอเคเพื่อนสวยสวยสวย เซ็นใจเย็นเพื่อนเซ็นใจเย็นนะเพื่อน เจ็บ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 สวยประตูเปิดแล้วเพื่อนประตูเปิดแล้วเพื่อน
หลับเพื่อน หมดยัง สวยสวยชั้นสามแล้วเพื่อนชั้นสามแล้วใจเย็นนะใจเย็นนะ ใจเย็นนะเพื่อนถ้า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 เคลียร์นี้เสร็จปุ๊บเราจะได้เปิดกล่องแล้วเพื่อน
อยากให้มันเห็นเราใช่ปะ
ใช่ใช่เล็งไว้ที่หัวคนดูบอก
อุ้ยสวย
สวยเพื่อน
เออเออเออสวยได้อยู่อยู่อยู่ตรงนี้เลยเพื่อนอยู่ตรงนี้เลยไม่ต้องไม่ต้องไปไหนละ วาย เฮ้ย ฮิว
<laughs> ท่องไว้เพื่อนท่องไว้เพื่อนลูกซองเพื่อนท่องไว้เพื่อน
ไม่ได้เพื่อน สวยหลับหลับหลับ
ยิงมีสองนัดตายยิงมีสองนัดตาย
กูฝั่งนี้ได้ไหมวะ
หลับเพื่อน ขึ้นไปดิขึ้นไปเช็คดิ
เช็คอะไรมันมีสองคน มันมีสองคนเซนมันมีสองคนมีสองคนตรงนั้นน่ะ เอาเอา เซนเซนดาบดาบดาบ
มาแล้วเพื่อน
ร่วง
ไหนเพื่อนมันไม่ตายอ่ะ
มันตายเร็ว
เพื่อน
มันตายแล้วเพื่อนมึงบักเหรอ
นี่ไงตีอยู่ ตีมันอยู่เพื่อน
มันตายแล้วเพื่อนอันนี้อันนี้กูอันนี้กูมึงไหวไหมนี่
อ๋อโทษโทษเพื่อนโทษเพื่อน
เปิดกล่องมา
อุ้ยสามร้อยวันแล้วช้างสามร้อยวันแล้วอีกสองร้อยอีกสองร้อยอีกสองร้อยเว้ย
เออชิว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 ไม่ไม่มันมันเร็วมันเร็วเพราะว่าใช้ที่ข้ามเว้ย
เออเออ
ไม่มันคิดดูดิวันนั้นที่เราเล่นกันสามร้อยวันเนี่ยเราไม่ใช่ที่ข้ามไอ้สามพันวันเราไม่ใช่ที่ข้ามเลยนะ
เออวันนั้นที่เราเล่นกันสามพันวันไม่ใช่ที่ข้ามอ่ะแม่งต้องสุดขนาดไหนอ่ะ
เออ เพื่อนเพื่อน
ไอ้เหี้ยเราไม่รู้เว้ยเราเพิ่งรู้ว่ามันมีเนี่ย
เราไม่รู้ว่ามันมีใช่
เฮีย ไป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 เพื่อน
ไอ้เหี้ยกูเหลือเชื่อพวกเราโหดขนาดนี้เลยเหรอ
ถ้าถ้าถ้าสมมติวันนั้นถ้าสมมติวันนั้นไฟไฟไม่ตัดอ่ะกูว่าเบอร์เบอร์มีหมื่นอ่ะ
โหท็อปเซิร์ฟแบบเพื่อนเอางี้เอา
เออ
อืมอืมอืม
ง่าย
เออวันนั้นน้ำน้ำมันเข้าปลั๊กไฟที่ฝนตกอ่ะไอ้เหี้ยกูซวยจัด
ใช่ใช่เพื่อน
เนี่ย
หลับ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 เอ้ยเอ้ย มันหลุดมันหลุดมันหลุดมา หลับ ไม่ต้องข้ามวันนะเพื่อนเปลืองเปลืองอันนี้มันนี่นะเพื่อน
เออ
หรือเพื่อนจะข้ามหรือหรือมันมีเยอะ
ทำไมวะ
มีน้อยเจ็ดอัน
ทำไมถึง ทำไมมึงจะไปข้ามตอนไหนมันมันก็ข้ามเท่ากันไม่ใช่หรอ
เออพอก่อนก็ได้เพื่อน แล้วแต่เพื่อนอ่ะ
อุ้ยอุ้ย
ข้ามเลยข้ามเลย
ไอเส้น
ว่าไงชัก
ข้ามเลยใช่ไหม
เพื่อน
เออ
เรียกเราทำไมล่ะ
เออข้ามเลยเพื่อน ตุ้มมาเฮ้ย
ไอ้กุ้งนางลูกตุ้มมาจากไหนอ่ะ
เออแต่ความจริงมันก็ต้องให้ไอเซียนนะเพราะไอเซียนเกาะมันถึกสุดอ่ะมันมันชาร์จอ่ะ
ใช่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 กุ้งนางให้เราเล่นระยะใกล้ให้ไหม
แต่แต่แต่ไม่ไหวจริงแต่ไม่ไหวจริงมันหิวของกูอยากให้เลย
กุ้งนางให้เราให้เราระยะใกล้ไหม
มึงมันดูดิเกาะเกาะเกาะมันถึงสุดแต่มันถอยมันถอยหลังสุดเลยเพื่อน
ไม่กูใช้ปืนไงกูใช้ปืน กูใช้ปืนเพื่อน
นี่นี่นี่
ไหนไหนกุ้งนางทิ้งมาดิทิ้งมาดิเดี๋ยวเราเองเดี๋ยวเราเองมา
โอ้โหมันเอาทุกอย่างจริงนะเว้ยไอเนี่ยกูบอกเลยนะ
มา เราละเราเราเองเราเองเราไม่ไหวละไม่ไหวละมา มาเพื่อนเข้ามาเลย
มึงช้านะมึงช้านะ
เออไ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 อตัวใหญ่ๆที่มันว่าถึกอะเจอกูหน่อย มาดิ
ได้
โอ้ย
มาดิ มาดิกูเองกูเองเพื่อน กูเองเพื่อนหลับหลับเพื่อนเป็นไงเป็นไงแล้วเกาะกูมันสะท้อนด้วยกูบอกแค่นั้นแหละโอ
โอ้ยหลับหลับหลับ หลับหลับ หมดยังวะ
้
ก็ไม่คิดว่าจะ
หมดยังวะ
เปิดเลยเปิดประตูเลย
ขนาดนี้อุ้ยนั่นไง
ตาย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 กูจะตายกูเจ็บมากกูเจ็บมากกูขอพักก่อนนะเพื่อน
จะหลับเพื่อน หลับหลับหลับเพื่อนหลับ
มาเยอะมาเยอะไอเซนโดนไอ
อุ้ยอุ้ย
รับเพื่อนผมหน่อยครับรับรับเพื่อนหนึ่งใบแดงกันเลยน้อง
เซนโดนไอเซนโดน
โอ้โหเดี๋ยวป้ากูบอกแล้วมันอยู่หลังสุดอีกเหรอเว้ยดูดิ
ไม่ใช่ไม่ใช่กูถอยมากินข้าวอยู่เมื่อกี้ หลับเพื่อน
เล่น
หกอันน่ะ มาดิกูวัดเอง
แม่งเก็บจนแบบ
ตุ้มมึงกับตุ้มกู
กูกูตอนตอนตอนนี้เลขกูมีถึงแค่เลขแค่แค่แค่เลขหกอ่ะของกูอ่ะของมันกูว่าเลขยี่สิบอ่ะ
ตุ้มใครโหดกว่า หลับ เพื่อน ไฟฉายกูหายไฟฉายกูหายเฮ้ย
มันยังจะเอาไปอีกมึงดูดิ
ไม่กูไม่มีจะกินแล้วกูไม่มีจะกินแล้วครับ
ช้างมันหิวอะไรขนาดนั้นเพื่อนมันหิวอะไรขนาดนั้นเพื่อนบอกเราได้นะ
เออไอ้กูนางเก็บกูนางเก็บกูนางเก็บด่วนกูนางเก็บด่วนตอนนี้กูบอกมึงไม่มีอะไรกินนะ ฝากเตือนไว้ก่อน
ไอ้เซฟกูรับไปเซฟกูรับไป
เออเออเออเพื่อนค่อยมาพรุ่งนี้ก็ได้มั้ง
อ้าวมึงไปไหนแล้วมึงกลับบ้านเหรอ
ถอยมาตั้งหลักนิดหน่อยเพื่อน
โอเคเพื่อน
ไปไปต่อเลย
เราเอาอาหารไปเราเอาอาหารไปแอบในน้ำ
ไปต่อเลยเพื่อนช้างมาช้างมา
ไอ้เซนไอ้เซนน่ะกูขอกูขอไปชิงช่องแป๊บกูขอไปชิงช่องแป๊บ
โอเคโอเค
ว่าเราต้องเอาอาหารไปแอบไว้ไปพวกเนี้
อาหารอีก
ขอลั่นก่อน
ยไอ้เหี้ยจริงเลย
อย่าเสียงดังอย่าเสียงดัง
ไอ้ก๊อตไอ้ก๊อตไอ้ก๊อตมึงคิดเห็นยังไงแม่งแม่งข้าวแม่งเอาอยู่คนเดียวเลยไอ้ช้างอ่ะ
เออเดี๋ยวกูกูไก่กุ้งนาง
มันหิวอะไรขนาดนั้นอ่ะ
อะไรครับอะไร
คือ
กุ้งนางเอาไปแอบแล้วกูไก่กุ้งนางเอาไปแอบแล้วต่อไปเนี้ยมึงรอดูเลย
ครับกูเพิ่งกินครับกูเพิ่งกินครับ
เอาไหนเพื่อนไปเข้าห้องน้ำอ่ะเพื่อน
มึงไม่มีได้กินแน่ข้าวอ่ะ
เพื่อนไปเข้าห้องน้ำยังเนี่ย
แป๊บนึงแป๊บนึงไม่ไหวไม่ไหวกูกูห่างจอไม่ได้ว่ะกูกลัวตายว่ะ
โอเคโอเค เนี่ยเช้าแล้วไปเข้าห้องน้ำดิ
เออเดี๋ยวกูมานะเพื่อนเดี๋ยวกูมานะเพื่อน
เออเออเออ ได้ได้เพื่อนได้เพื่อน
แม่งไม่ต้องแดกกันนะ
เออแม่งมึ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 งว่าไง คือคือมันหิวอะไรขนาดนั้นยอดก็ได้แล้วยังหิวอะไรอีกอ่ะ
เออไอ้เหี้ยมัน เออ ไม่ไม่เมื่อกี้คุณคุณดูมาเมนว่ามันมีหกใช่ป่ะ
อืม
มันเดินเข้ามาเก็บอีกสามสี่อันนะโอ้โห
อืม นั่นแหละเพื่อนเพื่อนขึ้นมาดิช้าขึ้นมาขึ้นมา
คือเลขกูเลขกูแต่ว่าตอนเนี้ยเลขเลขกูกับกุ้งนางอ่ะมีมีแค่ไม่ถึงสิบอ่ะ
เฮ้ยไอ้เซน
มึง
เอามาดิชาร์จ
มึงระวัง
ว่ามึงยี่สิบแล้วมั้งนี่
มันไม่ชาร์จมัน
ไปมึงชาร์จมันดิชาร์จชาร์จดิมึงลูกตุ้มอ่ะเอ้า เฮ้ย ทีเดียว ทีเดียว ทีเดียวเฮ้ยมันแรงจังอ่ะ มันแรงจังอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยชุบกูชุบกูกูมียากูมียาเพื่อนกูมียา
เดี๋ยวเพื่อน
ยาหายไปไหนยาหายยาหายไอ้เซน เอ้า อะไรอ่ะ
โอเคครับวันนี้เดี๋ยวเรา
เพื่อน
ไอ้
เดี๋ยว
เพื่อนเกาะแดงเหมือนมันใช้ไม่ได้อะ
ทำไมมันแรงจังไอ้ไอ้ไอ้เซนเม็ดเดียวร่วงเลยเหรอ
เพื่อนเกาะแดงเหมือนมันใช้ไม่ได้อะเพื่อน
เฮ้ยน้องไอ้ไอ้ไอ้ก๊อตไอ้ก๊อตกลับมาชุบไอ้ก๊อตกลับมาชุบเพื่อนกลับมาชุบ
มีมันมีคนบุกบ้านมีคนบุกบ้าน
กล่องแดงกล่องแดงหนึ่งกล่องเว้ยถ้าถ้าเคลียร์โจรได้ปุ๊บได้ได้กล่องแดงหนึ่งกล่องเว้ย
ใช่เหรอเพื่อน
บอกเออบอกเลยนะของดีด้วย
ลงข้างหลัง
เฮ้ยโอเคเพื่อน
เนี่ยดูมาไล่กูดิ
เจ็บเจ็บแล้วก็
ไม่มีอาหารเลยเนาะ
เฮ้ยวางเฮ้ย
ของดีด้วยของดีด้วย
เออไม่มีอาหาร
กุ้งนาง
อุ้ย
ฉลามอ่ะ
ห้าร้อยเจ็ดวัน ต่อเลยป้าต่อเลยป้าต่อเลยป้า
เรื่อยๆเพื่อนเรื่อยๆเพื่อน
ได้เพื่อนได้เพื่อน
กูไม่เชื่อเอาจริงๆวันนั้นวันนั้นสามพันวันแล้วไฟดับวันนี้ไม่เชื่อเว้ย
โอ้ถ้ากูกูกูอยากคิดภาพหรอถ้ากูได้ซองเป็นไงวะ
ทิ้งให้ โอ้มึงก็จับเหมือนพ่อตาปืนโตอ่ะ
ปะกลับมาเดิมปะกลับมาเดิมกลับมาเดิมเพื่อนไม่มีกระสุนเพื่อนไม่หาเหล็ก
มามามาชักจะมาทำเอา
ได้หมดแล้ว
โดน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 
อุ้ย
ให้เผื่อเผื่อเผื่อ
โดนโดน
เอ้ยเอ้ยกุ้งนางเอาทำไมเราวิ่งเร็วขนาดนั้นนะเราอ่ะเราไม่ได้หันช่วยเลยอ่ะ
กูได้ลูกซองไงพวกมึงเปิดแล้วไง
เอากุ้งนางยิงตีมันดิ
ไม่มีปืน
โดนว่ะกูโดนว่ะ
หลับหลับ
ไอ้มีกระสุนแล้วไอ้พวก
เพลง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 น้อง
เอาหมีก่อนเอาหมีโคอาลามาก่อนเพื่อน
เอาไหนอะไหนแมมมอสอะ
อยู่ตรงนี้แหละอยู่แถวนี้แหละ
แถวนี้คือแถวไหนเพื่อน
เฮ้ยกูจะตายกูจะตายแม่งมาข้างหน้ามึงอ่ะ
ไหนวะ
ไอ้เจ้กูกลับบ้านก่อนนะเพื่อนกลับบ้านกูไม่ไหวกูจะตาย
ไหนอะแมมมอสอะ
แม่มอสอยู่ตรงข้างหน้ามึงตรงไปเพื่อน
อ๋อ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 มันจะ drop ปะวะ
มึงคนเดียวนะเพื่อนมึงคนเดียวนะกูบอกก่อน
นั่งกินดูก่อน
มึงไหวไหมน่ะ
ไหวไหวไหวเพื่อนชิว
สวย รับแอดรับแอดโรบอกหนึ่งใบแดงนะครับจะจะปั่นเมนนะน้อง
โหไม่ drop ว่ะเพื่อน
ตายยัง
ไม่ drop ว่ะ ต้องรออีกอีกตัวหนึ่งเหรอไปลังโจรไหมล่ะงั้นน่ะ
ทำไมเพื่อน อังตัวอีกเจ็ดนาทีไงมันมันอีกอีกสี่นาทีตอนนี้สี่นาที
เดี๋ยวแล้วเพื่อน
เอ้ยกดข้ามเลยนะจะได้จะได้หนึ่ง
ใช่หรอมันมีดิมันมี
จะได้หนึ่งพันวันเร็วๆแม่งหิวข้าวแล้วอ่ะกดข้ามด้วยนะ
เฮ้ยอะไรมานี่
เนี่ยกูมีงานแมมมอสขาดอีกอันนึงอ่ะ ช้าไปหาแมมมอสกับกูปะ
เพื่อนมึงเห็นในแมปป้าที่มันมีกล่องมันมีกล่องสามกล่องติดกันนะเห็นปะ
ไม่เห็นนะ
ไอ้เชี่ยมันมันเปิดมันมันเปิดไอ้นี่มาเฮ้ยมันเปิดไอ้นี่มาใหม่เพื่อนมาที่กูมาที่กู
อยู่ไหนอะเพื่อน
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่นี่หรอมีคนมาแล้วนี่หรอบ้านหลังเนี้ย
ไอ้เชี่ยลูกซองลูกซองใช้เหล็กยี่สิบอันน่ะ
อะไรวะ
อืม
เอ้ามีคนมาแล้วนี่
กูหาแมมมอสก่อนกูหาแมมมอสก่อน
กูเอามาเหมือนกูไม่ได้ใช้เลยตอนเนี้ย
กูหาแมมมอสก่อน
เพลงชมพูเชียวใช่เพื่อน หลังๆมาล่างเก่งอะ
เฮ้ยกูมีนัดนึงกูเป็นกูมีนัดนึงไอ้เซียน
อันนี้มึงซ่วงท้องมันมึงซ่วงท้องมันเพื่อนมึงซ่วงท้องมัน
กลับมากลับมากลับมา
มึงมึงซ่วงท้องมันชัก เฮ้ยหมีไล่กูหมีไล่กูหมีไล่กูเรามีไล่อยู่ดู
กี้มันให้เหล็กเราตรงไหนวะ
โอ้
อุ้ยแรงป่ะ
รอด
อุ้ย
รอด
อุ้ยมึงมึงไปหาเหล็กผลิตกระสุนเลยดีกว่าชักมึง
สองทีน่าจะร่วงสองทีน่าจะร่วงเพื่อนแต่ไม่มีกระสุนว่า
กู เออมึงไปหาเหล็กผลิตกระสุนดีกว่ากูว่าถ้าถ้าสมมติว่า
ไม่กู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  กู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 
กูว่าถ้าผลิตกระสุนนะ
กูสแกนเหล็กแล้วนะเพื่อนกูสแกนเหล็กแต่มันไม่ไม่ไม่เจอเหล็กอะคืออะไรวะ
กูว่าถ้าผลิตกระสุนลงลงลง dungeon แป๊บเดียวอ่ะแป๊บเดียวอ่ะ ตายอ่ะ แมมมอสก่อนแมมมอสมีสองตัวนะชาร์จที่กูอีกตัวนึง ชาร์จแมมมอสมีสองตัว ชาร์จเพื่อนยังมีชีวิตอยู่ไหมเนี่ย
จะตายแล้ว
<laughs> ที่กูสองตัวเพื่อนแมมมอสอ่ะ เพื่อนมันนี่มาไปไหนครับ
ไม่ว่าจริงไม่ว่าจริงไม่ว่าจริง
ขอให้ drop ขอให้ drop จะได้หมวกแล้ว ไอ้ไม่
อุ้ย
drop ว่ะเหลือตัวนึง
กูแหว่งกูแหว่งกูเอ้ยกูกลับบ้านก่อนได้ไหมเพื่อน
เหลือตัวนึงเออกลับก่อนเลยเพื่อนกลับก่อนเลย ไหวอยู่ไหวอยู่
เมื่อกี้กูสแกนเหล็กไปอะแต่แบบไม่รู้ว่ามันมีเหล็กหรือเปล่าวะไหนวะ
เร็ว ฮิว
ไม่เจอเหล็กเลยเว้ย
ห้องไฮไลท์กูจะรั่วไหมผม stream มาสิบชั่วโมงแล้ว
เฮ้ย
เล่นเล่นอันนี้ ผมไม่ลง stream เลยตั้งแต่เช้าอ่ะ
กูจะโดนมันควิดกูจะโดนมันควิดกูจะโดนมันควิด เอาเอาเอาซี่โครงใช่ไหมกุ้งนางเอาเอาซี่โครงแมมมอสใช่ไหม ที่มันเพิ่มเลือดอ่ะจะได้เอาไปให้เอาซี่โครงโอเคโอเค
เออมันจะเออใช่ใช่ใช่ซี่โครงแมมมอส
คืออะไรวะมันช่วยอะไร
มันกินอาหารแล้วเลือดมันจะเพิ่มอ่ะ
เพิ่มเลือดคล้าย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 เค้กอะเพื่อน
อ๋อ
กูสแกน
ขอบคุณหมูเด้งนะน้อง
ให้กูให้กูกดให้กูกดข้ามเรื่อยๆใช่ปะ
เหล็กแล้วมันไม่เจอเหล็กคืออะไรวะ
เออเออเออ
ได้ ต่อไปก็จะเจ็ดร้อยวันแล้วนี่
ดอกคือว่าดอกคือว่าง่า
เฮ้ยคนดูกดหัวใจให้ครบหนึ่งล้านได้ไหมใครดู ก๊อตก็
โอ้แม่งไม่
stream อยู่นะครับเซียนก็
drop ไอ้เหี้ย
stream อยู่นะ
เพื่อนแมมมอสไม่ drop ว่ะต้องรอมันเกิดมาอีกอ่ะ
สองอันแล้วนะสองอันเลยนะ
เออเออ โอ้ย
เอา
กูเห็นมัน
ยังไม่ตาย
ไอ้ตัวจะมา
ค้างอยู่นะ
ใช่เหรอ
บุกบ้าน
เพื่อนไอเซียน กูเห็นมันค้างอยู่มันไปไหนแล้ววะนี่ไงมันค้างอยู่ตรงนี้เพื่อน
อ๋อ ไหวไหวจะจะเลย
กูขอยูแป๊บกูขอยูแป๊บ
wave หนึ่งเพื่อนเลย wave หนึ่งจะได้เปิดแล้วเลย wave หนึ่งอีก wave หนึ่งอีก wave หนึ่งไม่กูชาร์จอยู่กูชาร์จอยู่กูชาร์จอยู่
ไอเซียนยิงหน่อยเซียนยิงมาหน่อย
สวยสวยสวย
มันจะวิ่งมันจะวิ่ง
แม่งเอ้ยอีกสองนาทีเพื่อนอีกสองนาทีแปดร้อยวันแล้วว่ะ แปดร้อยวันแล้วแปดร้อยวันแล้ว
สวยสวยสวย
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูทำวิธีการชุบแบบใหม่ให้ก๊อต
ได้เพื่อน
บูชายัน
ไม่ใช่เพื่อน เอากูมาบูชามัน มันเผาไม่ไหม้ด้วยมีมีสักยันต์สักน้ำมันไว้อะเพื่อน
ใช่เหรอเพื่อน
น้องเขาเนี่ยอืม
เออ
ข้ามละเดี๋ยวรอเคสต่อไป
โอ้แปดร้อยเก้าสิบห้าวันอยู่เองว่ะ
ไม่มึงต้องมึงต้องไปหาที่ช่วยเพื่อนก่อนเว้ยตอนเนี้ย
อุ้ยเก้าร้อยวันแล้วคูณเก้าคูณเก้าเก้าร้อยสามสวย
มึงต้องหาที่ช่วยเพื่อนก่อนแต่ก็ไม่อยากเล่นไม่ได้เพื่อนพอเลยเนี่ย
อย่าพร้อม
โอเคกูนำมาก่อนนะเพื่อน เราต้องชุบคนที่พี่พี่พี่ประโยชน์สุดอะเพื่อนตรงนี้แหละ
มันก็พูดถูกนะ
ตีห่างๆได้นะใช่เหรอครับ มั่วหรือเปล่า มันไม่ถึงนะครับ ถ้าใกล้ปุ๊บมันก็ตีเราได้ถ้าระยะเราตีมันได้มันก็ตีเราได้ครับ ไม่มอแล้ว สูงสุดพี่กี่วันชักบอกไปดิ
สามพันวันเอง
อืม drop เฮ้ย drop แล้วเพื่อนชัก ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูได้หมวกกูได้หมวกแล้ว กูได้หมวกแล้วโอ้ เออ เชี่ย กูได้หมวกแล้วเว้ย เฮ้ย ได้หมวกแล้วเว้ยกูไปครับก่อน ได้หมวกแล้วไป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 เอาหนังหมีไปเอาหนังหมี ขอครับเอ็มน้อยขอครับเอ็มน้อย
ช้างไอ้ช้างไอ้ช้าง ไอ้ช้าง โอ้กูอยู่ชั้นบนเลยเหรอเพื่อน เออบอกกูอยู่ชั้นบนสุดเลยนี่หว่า ไอ้ช้างยิงไม่โดนนะตะกี้อะ
เดี๋ยวกูขอกลับบ้านไปไปฮิวก่อนนะเพื่อน
มาแล้วครับมาแล้วครับอันนี้สองใช่ป่ะ กดเลือกก่อน
จะพันวันหรือเปล่าจะวันพันวันหรือเปล่า
อันนี้ไม่ได้กดข้ามเพื่อนยังไม่ได้กดข้ามเหรอ
ไม่ไม่มีที่ฆ่าแล้ว
หมวกอันนี้ แล้วผิวหมาป่าสองไม่ใช่ผิวหมีนี่หว่า
กูนำมาตายตรงนี้เพื่อน
อ๋อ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 เฮ้ย เฮ้ย มาไหมเนี่ย
หนึ่งล้านใจเต้นแก้ง่วงไหมชาร์กไม่ไหวว่ะ
เฮ้ย กำลังไปครับ <laughs> กูขอเถอะกูขอเถอะกูอยากได้หมวกเฮ้ยอย่ามาขัดขวางกูอีกห้าสิบวิเช้า
กูนำไปนะเพื่อนไอ้วัด
อีกห้าสิบวิเช้า เฮ้ย หลับหลับ อีกสี่สิบวิเร็ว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  เดี๋ยวนี้รอแล้วนะ เมื่อไหร่จะได้หมวกเลยเมื่อไหร่กูจะได้ใส่หมวก
เพื่อน กูว่ามันมันไม่มีอะไรละขาดแค่หาของ
เฮ้ยเพื่อนเปิดได้แล้วเพื่อน
มาเลยเว้ยมาเลยเว้ยหมวกมาเลยเว
ใครเปิดใค้รเปิดใครเปิดใครเปิด
ย ขออนุญาตครับนะครับขออนุญาตครับนะครับหมวก
เปิดเลยเปิดเลย
มา เวงเดี๋ยวเวงเดี๋ยวเวงเพื่อน
ไหน
มึงว่ามึงว่าจะได้อะไรอ่ะ
นี่ไง กูได้หมวกแล้วเพื่อน
อุ้ยลูกซองมีกระบอกเพื่อน
อย่างเท่
ไม่กูไม่กูไม่กู
แม่งกูได้หมวกกูได้หมวกแล้ววู้
เดี๋ยวกูใส่กระสุนให้เพื่อน้เอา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 ลูกซองมา
วู วู้วู้กูหาตั้งนานกูหาตั้งนานกูได้หมวกแล้ว
ไม่เอาละเพื่อนเดี๋ยวก็หมดแล้ว ตอนนี้ตอนนี้มึงต้องหาที่ชุบชุบกุ้งนางก่อนตอนนี้ไป
มีเขาเหมือนช้างเลยอ่ะ สิบเก้า สิบแปด สิบเจ็ด
อ่ะ
สิบหกสิบห้าสิบสี่สิบสามสิบสอง
อ่ะ อ่ะมาเดี๋ยวกูชุดบัสกูชุดบัสโชว์มา
สิบเอ็ด สิบ เก้าแปด เจ็ด หก ห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์แล้วก็ วันที่หนึ่งพันครับผม
หนึ่งพัน โอ
ตบมือ
เกมเด้งห้ลุด ครับเกมหลุดครับผม
ตบมือครับตบมือครับ หนึ่งพันวันเล่นมาทั้งหมด
เพื่อน
ถือว่าถือว่าสุดยอดไหมถือว่าสุดยอดไหมอะหนึ่งพันวันอะ
แปดชั่วโมงสามสิบนาที
ยอดเพื่อน
กดใจหน่อยอะผมขอหมื่นใจผมขอหมื่นใจได้ไหมอะผมขอหมื่นใจได้ไหมคนดูอะพันวันละ
แปดชั่วโมงสามสิบนาที ฝากกดใจด้วยนะทุกคนฝากกดตามด้วยนะ ตอนนี้ก็
พันวันละ
ครบ หนึ่งพัน วันแล้วนะครับนี่เป็น หนึ่งพันสอง วันนะเพราะว่ามันคูณเก้าขึ้นมาครับมันบวกมาเก้า
อ่ะ
อ่ะ
โหพันสองวันเลยเหรอไม่มันง่ายไปปะวะ
อ่ะ
เออ
เอาผมขอหมื่นใจได้ไหมคนดูอะ
เดี๋ยวขอเดี๋ยวขอ เดี๋ยวขอถามความรู้สึกทีละคนเลยอ่ะก๊อตมีความรู้สึกไงบ้างเพื่อนพันวันแปดชั่วโมงสามสิบนาทีที่เล่นมา
นิ้วก้อยหายไปนิ้วนึงแล้วก็ตอนนี้หลังกูก็หายไปแล้ว
<laughs> อ่ะ
ไหล่สองข้างก็หายตอนนี้
เออ อ่ะไล่ชาร์กอ่ะ
เหลืออีกอย่างนึงตอนนี้
โอ้กูกูจะหลับแล้วเพื่อนกู
อืม
stream มาสิบสองชั่วโมงวันเนี้ย
เออ อืม
โอ้ย
คือผมต้องบอกเลยนะครับทุกคน
นึกจะเกมอะไรขนาดนั้น
พันวันที่เราเล่นมาเนี่ยไม่ใช่ว่าเราอยู่แต่ในนี้นะคือเราไปหาของทุกอย่างแล้วเรามีของทุกอย่างในเกมเลยนะครับแต่ว่าสิ่งที่ผมหายากที่สุดก็น่าจะเป็นหมวกที่ผมใส่อยู่นะถ้าคุณดูดูคลิป
อ่า อ่า
โอ้
นี้จนจบใช่ก็ประมาณนี้ครับสำหรับเก้าสิบเก้าคืนใน Roblox หนึ่งพัน วัน ก็สร้างอาณาจักรมาได้แบบเยอะเนี่ยประมาณนี้นะครับบ้านที่เราสร้างกัน แบบเล่นแบบไม่มีเหล็กไม่มีอะไรเลยก็ใครชอบคลิปนี้อยากให้ไปทำคลิปอะไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามช่อง
อ่า อ่า
God Seal เดี๋ยวผมขึ้นให้ตรงนี้
อ่ะ
อ่ะแล้วก็ช่องเพื่อนช้างนะครับ stream ทุกวัน
อ่า
เวลาไม่เหมาะขอแค่มารับยอดทุกวันนะครับ
ว้าย
อ่ะคอมเมนต์ไปได้อยากให้ไปเล่นเกมอะไรเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย